โอ้กุ๊ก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  เรียกโอ้หน่อย ซื้อครีม ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ผ่านการวิจัย พัฒนา ผลการทดลองจากทั่วประเทศ ครีมเกลือฮิมาลายัน ฟื้นฟูผิวกระจ่างใสภายใน สิบสี่ วัน คอยดูกล่องขนาดนี้มันจะได้ โอ้ยกล่องเบ้อเลอเบ้อล่า ครั้งแรกอันนี้ใช้ครั้งแรก ว้า ดูกล่อง สองร้อย สามร้อย สามร้อย แล้วข้างในน่าจะน้อยมาก ว้า แต่หอม นิดเดียว แต่ก็ไม่แพงเนาะ สามร้อย อ่านก็อ่านไม่เห็นดอก ใช้ตอนไหนนี่ ใช้มาอ่านให้หน่อยเด้อ สบู่สิวสอง กันแดด เจรั่ม สี่ครีม ลืมเปิดพัดลม มีสิทธิ์ ใช้ตัวไหนให้ไพ่อ่านให้ฟัง ปุ๊บปั๊บปิ้งปิ้งปิ้งปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปิ้งปิ้งปิ้งปุ๊บปุ๊บ ยายจะขโมยกล้วยฉาบ กินกล้วยฉาบไปก่อน โอ้ไปไหนโอ้น่ะโอ้ โอ้ระโนฮอ ดวงเดือนโอ้ยเปิดพัดลมลืม ดูคลิปยายครบหรือยังโอ้ ยุบดูดูคลิปยายครบหรือยังอ่ะโอ้เอ้ย กินของว่าง <laughs> อยู่บ้านคนอื่นกินนู่น